กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์สุภูสุคนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามแลง ตอนนี้ก็มาสรุปผลงานนำกันพี่น้องมาเบิ่ง ผลงานเฮา ไปหาปลามาได้หลายสำใด โอ้ โอ้โห เป็นไดพี่น้องโคตรใหม่ โคตรใหม่ไฟแรง เจ๋งเป้ง
ปลูกปลาขาวลูกปลา
อือหือ
เบิ่งแม่ไปอาบน้ำก่อนแม่สิมาเลือกใส่
โอ้ปลาข้าวตัวนี้ คอหัก ทบสละแงง
ปลาขาว มันอยากมาอาบแล้ว
นี่ นี่พี่น้อง ปลาข้าวสองตัว นี่ปลาขอเฮากะ ปลาขอปลาซ่อน อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราเห็นเมื่อเช้านี่แหละ ทุกคนเลย โอ้ตายตัวหนึ่งไหมเอ้ย นี่ทุกคนเลย ได้หลายเติบ แจ๋วพี่น้อง มีแต่ใสพอดีพอดี สำแขนสำแขนเนาะ นะ ผลงานน้องสติก็เต็มกระสามเลยพี่น้อง บ่แม่นของธรรมดาพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลูก
โอ้ลูกน้องก็มานอนเผาอีก บุ้ย แจ๋วขนาด คุณน่ะ นี่ตัวนี้ก็สิเป็นปลาใหญ่ปลาใหญ่นี่บ่ได้ปลาใหญ่หลายเนาะ
แม่นแบ่งกันเรียบร้อยปลาใหญ่กัน
อันนี้คือปลาใหญ่น้องชติ ตัวนี้คือปลาปลาน้อยเฮาพี่น้องเอ้ยปลาน้อยเฮากับปลาใหญ่น้องชติซ้ำกันแล้วปลาเก่ง อืม จัดไปทุกคน ผลงานมื้อนี้ไปกับเฒ่าแม่แน่ เฒ่าแม่ก็ไปเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สุดยอดสุดยอด อืม คุณนะ คักคักคักพี่น้องเอ้ยเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ โพดโพปลาหลายพี่น้องเอ้ยโอ้ เบิ่งนำกันได้กัวพี่น้องสะออนเด้ โอ้ สะออนซ้อนพี่น้องเอ้ยปลาหลายจะคือจะได้กิน คุณนะ ทำไมก็ยังไปอาบน้ำเฮายังบ่ทันอาบเลย มีหยังใช้อยู่ในกระติก บ่มีว่างเปล่า ได้พละกระติกพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ยซ้ำเนี่ยเนาะ
แม่นแหละ
สไลด์ครับว่าไปบ้านเฮทีนี่ได้พละกระติกเลยทุกคนเลย มันหลาย ปลามันหลายเนาะ
แม่น
ปลาน้อยพี่น้องเอ้ยปลาขาวนี่มันหลายหลาย สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
ถามมันบกลงอีกจักหน่อยวิดป่านี่ก็จอบประคอได้รถปะลุงเลย
โอ้สิได้ไปจอบปลาขออีกเลยได้พี่น้องเอ้ย ขันน้ำบ่เลิกถือไม้ตะโคนไปอีก <laughs> ไปมื้อนี้ไปน้องนพล เจอปลาตองใหญ่โอ้ปลาตองใหญ่อยู่แน่น่ะ ปลาตองใหญ่อยู่ในตอเท่าแม่ไป แก่โคนไป
ทิ้งแกง
ตำตึก
เอามาให้แม่ชื่ออาหารแกงไม่เนี่ย ตักน้ำนะเอามาใส่
เท่าแม่แก่โคนไปตำตึกเลือดป้อไผวุดขึ้นน้ำเพียงเอิกโอ้ยหวานบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ล้าตักน้ำมาใส่ลูกล่างฮะเสือออกพอ
ไผวุ่นขึ้นป้อโทษเท่าแม่เพิ่นเฮ็ด จักไปจักแนวเฮ็ดเนาะเท่าแม่ หวานแฮงก็หวานบ่ได้น้ำมันเลิกโพดเพราะว่าเฮาบ่ได้ขี่เรือพี่น้องเอ้ยเอ้าวันนี้ถ้าแม่เพิ่นก็สิเลือกเอาปลาขอใส่ เอิบ
หนึ่ง
เอา
สอง สาม สี่ ตรงมันคือแน่พี่น้องเอ้ย เจ็ด
อ้าว ผลงานเฮาก็ทำแม่แล้วก็ กับอีกกระเจ้าอีกคนหนึ่งเนาะ
เก้า สิบ
เฮ้ย
เอ็ด
เต้นออกเฮ้ย แน่ออกจนได้
เอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดได้สิบแปดโตพี่น้องสาวถึงปลาคา
โอ้ โอ้หมานคักทุกคนเลย ได้ซาวโต ยี่สิบตัวถึงปลาข้าว
เจ้าเอ็ดโต
หมาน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 
ถึงมันป้า
ปลาขอใต้นี่
ตาย แมน
ได้ยี่สิบเอ็ดตัว อ่า สำนี่ก็ถือว่าหมานเติบเลยพี่น้องเอ้ย สำนี่ก็ถือว่าหมานเติบเลยเนาะได้ซาวปลายโตพี่น้องเอ้ย คัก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  ผลงานออกสันติมาแล้วก็เลือกออกอันนี้คือเลือกปลาขะแยงออกแต่ปลาขะแยงแล้วก็ อ่าปลาซิวเขา เอาออกเนาะต่างหาก
แม่น
ไปขายพี่น้องเอ้ย
ปลาซิวขาวปลากระแตปะลุงเอ้ย
เพราะว่าเพราะว่าซุ่มนี้นี่มันสิขายเป็นราคาเขาสิมักซื้อเนาะ
แม่น
แต่เป็นปลาขาวนี่โอ้ยเขาสิขายคันสิขายก็ราคาถูกแหละพี่น้องเอ้ย อ่าโลหนึ่งสิบพันกีบหรือว่ายี่สิบบาทเนาะ
น้ำเนี่ย น้ำป้าเอาในลูกตัวมันห่อนหาจะเอาน้ำใหม่ไป
อ๋อแต่พี่น้องเอ้ย คัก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 
เฮ้ย จะเอาน้ำไปส่งของนะ
สุดยอดสุดยอดเลยพี่น้อง มื้อเช้ามากะ
น้องลูก
พากันไปขายกะทาเบิ่งทาชมนำกันพี่น้องเอ้ยผลงานว่าสิได้ ส่ำใดเนาะ ว่าสิได้จักพัน ปลาตัวหนาวหักคอมันมันมันฉีดมันจะปูดขึ้น คันบ่หักคอเป็นแบบนั้นว่ามันหลุดไปพี่น้องเอ้ย คันเฮาบ่เฮาบ่เฮ็ดไปซั่นเนาะ ของเขาเจ้าก็หลุดไปเนาะท่าแม่
แม่
เฮ้ยหลุดไปนำก็มีของเฮาก็หลุดไปสองโตพี่น้องเอ้ย หากบ่แม่นปลาขาวปลาขอเนาะ
แม่
เสียไปใส่ของหลุดไปซ้ำ
นี่ได้ลูกเอาน้ำนี่นี่ไปเอาเอาใส่ แม่จะเรียกปลาก่อน
โอ้ เลือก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 พี่น้องเอ้ย เลือกไหวบ่
ได้หลายขัดพี่น้องเอ้ย
ยันแต่เฮ็ดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยหากลงไปพุ่นพัดพัดบ่ค่อยมีปลา บ่ค่อยมีปลาตัวใหญ่เนาะ มีแต่ปลาขาวน้อยพี่น้องเอ้ย คันเฮาหว่านแหถี่มันบ่ค่อยจะมันบ่อยากค่อยถืกปลาใหญ่ คันว่าเฮาหว่านแหห่างแล้วเอ้ย
ปลาข้าวก็ยังน้อยปะลุงเอ้ย
คันเฮาหว่านแหห่างเพราะเฮาเจาะบ่อนมันสิได้ตัวใหญ่กว่าเนาะ มันได้ดีกว่าทุกคนเลย จัดไปจัดไปทุกคน ผลงานมื้อนี้ก็หมานคักอยู่ เฒ่าแม่มันเฮ็ดเลยมื้อนี้ เป็นมือแก่มืออาชีพ ผู้ลุงลุงอยู่คือจระเข้นี่
เหนื่อยพี่น้องเอ้ย
หากแต่ก็ม่วนเนาะทำไมเนาะมันได้เนาะ เราเห็นปลาแล้วเราก็ปวดนำเราก็ แบบมีกำลังใจนะทุกคน เห็นปลาแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะพร้อมมันได้ จังหน่อยก็เห็นจังหน่อยก็เห็นเนาะ
แม่
จังหน่อยก็เห็นปลาขาวจังหน่อยก็เห็นปลาขอจังหน่อยก็เห็นปลานั่นปลานี่พี่น้องเอ้ย บาดได้บาดบ่ได้ก็มี แต่ก็ม่วนแล้วก็มีกำลังใจอีก
เมื่อยพี่น้องเอ้ยหันใจจะไม่อยากติด
<laughs>
น้ำมันเพี้ยวหัวเข่านี่พี่น้องเอ้ยดึงขาหนึ่งขึ้นขาหนึ่งนิบลงโอ้ย เอาเป็นคนอ้วนแน่ กับจอยคือน้องจะตีอยู่เออเออแค่แน่พี่น้องเอ้ย
หลายค่ะอหลีอหลอพี่น้องเอ้ยป๊าดโต คนก็หลายขนาดบอนบอนนั่นบอนที่เฮาไปหั้นพี่น้องเอ้ย
จนตำกันพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า น้ำมันบกเนาะน้องเดินบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ตอนนี้น้ำเพียงหัวเข่านี่แหละ
แม่น ปลาข้าวก็แลนลุนๆได้อยู่บ่มีได้อีกเขาสอนแยงถือแยงเขาพี่น้องเอ้ย
อืม เขาช้อนแยงก็ถูกพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าอันอันนั้นก็ถูก หว่านแหก็ถูกช้อนแยงก็ถูกตึกสะดุ้งก็ได้เนาะตึกสะดุ้งก็ถูกฮอดปลาขาวทุกคนเลย
ตึกสิลุงก็มีแต่เหี่ยวได้สองโต ไปเสียตัวหนึ่ง
เอ้ย เฮ้ย
มันออกแน่นะ
หมันอยู่หมันอยู่พี่น้องเอ้ย แก่ก็โอ้ยม่วน มันได้
งัวมันนั่น
หากส่วนหลายเรา ส่วนหลายเราได้เราแก่มาได้ผัด
ตัวน้อยเป็น เป็นแม่ได้
เราแก่ได้ผัดได้ตัวใหญ่เนาะท่าแม่
แม่น
ปลาข่อผัดมีแต่ตัวส่ำแขนส่ำนี้นะพี่น้อง มันโลดมันโลดเป็นตาม่วนหั้นนะมันบ่แม่นปลาน้อยๆเนาะท่าแม่
ป้าน้อยพี่น้องสติเอามาพี่น้องเอ้ยป้าใหญ่ผัดแม่เอามาจักสิว่าได้ได้เลย ไปคนละทาง
หาช่วยกันคนละ คนละทิศคนละทางหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ปลาน้อยก็ขายบ่ได้ก็เฮ็ดปลาแดกปลาร้า เหลือเฮ็ดปลาแดกปลาร้าก็เฮ็ดเป็น อ่า ปลาแห้งปลาย่างก็ขายได้อีกเนาะท่าแม่
แม่นพอได้ซื้อได้จ่ายพี่น้องเอ้ย
ส่วนปลาข่อปลาช่อนเรานี่เราก็เอาไปขายสดเลยพี่น้องเอ้ย ขายแบบ อันเป็นปลาสดเขาเจ้าก็ ซื้อ
เจ้าซื้อเป็นโลพี่น้องเอ้ย
อืม เพราะว่า
ตัวใหญ่ก็ซื้อเป็น
เพราะว่าคันเราหาปลาข่อปลาช่อนนี่มันสิขายได้เลยพี่น้องเอ้ยมันสิบ่ได้เฮ็ด บ่ได้แปรรูปอีกเนาะ
แม่
คันเราเฮ็ดคันเราหาปลาขาวปลานี่เราก็ได้แปรรูปอีกพี่น้องเอ้ย แต่ก็หาตัวใดก็ดีคือกันเนาะคะแนนได้ทุกคน อืม คะแนนได้
ผู้หนึ่งหาแนวหนึ่งผู้หนึ่งหาแนวหนึ่ง
ดีคือกัน
หลายคนก็หลายหาพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้ สุดยอดสุดยอด
ปลาซิวนี่ก็สิเลือกเอาไปขายมืออื่นเป็นโล
ม่วนได้พี่น้องเอ้ยไปตึกแหตึกแหปลาน้อยนี่ก็ม่วนนำมันถูกเลยเราย่อขึ้นมาขาวจั๊วะขาวจั๊วะมา
ตุ้มช่องเธอเหมือน
เด้อ
อันนั้นก็ได้อีกได้ทำอันตะไลแล้วมาตึกมันมีแต่ปลาขะแยง เต็มเข้าอาญา
แหที่เขาเจ้า ปลาขะแยงตัวส่ำ
ตุ้มขึ้นเฮือ
ตัวส่ำนิ้วก้อยส่ำนิ้วมือนี่หั้นนะ
มันช่องเธอ
เอาละเนาะพี่น้องสำหรับผลงานเราก็ได้หลายส่ำนี้แหละทุกคนเอ้ย
รัฐมา
อันสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้
เรา
ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายในเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องผล พามาเบิ่งผลงานบ่าวต่ายแล้วก็น้องสันติครอบครัวเฮาหาปลาได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสบายดีพี่
สบายดีป้า
สบายดีพี่น้อง
น้อง
ลุง
ว่าตายสิลาไปอาบน้ำพี่น้องเอ้ยพี่ต้ม
มาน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 พี่น้องเอ้ย แนมเบิ่งแนมเบิ่งเป็นมนุษย์มนุษย์นั่น
มนุษย์
อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ต้มบ่
<laughs> อืมปลาขาวก็สองตัว
ตอง ตองเนาะ
แจ๋วพี่น้องเอ้ย